สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าสินำแนวทางหวยฮานอย วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสี่ วันศุกร์ครับ เมื่อวานนี้ให้ หกห้านะครับ ฟันหกน้อยปกติ เข้าเจาะตรงๆเลยครับ หกสี่ น้อยวีมา หกเก้านะครับ เก้าหก เก้าหกครับ นี่แหละครับ ให้เด่นหก ฟันหก มาหกสี่ ห้าสี่ก็มาน้อยเฉพาะกิจครับ แล้วก็มา เก้าหก ล่างน้อย วี ไอ พี อีก ปังอีหลีครับเมื่อวานนี่ แต่ว่าน้อยเฉพาะกิจก็บ่นับเนาะครับ แต่ว่าเขาดูดูน้อยเฉพาะกิจก็ได้ มื้อนี้ให้เด่นสามครับ เด่นสามกับสอง วิ่งรูด สามสองครับ วิ่งรูดสามสอง ฟันตัวเดียวครับ ให้ตัวฟันตัวเดียวคือ เลขสามครับ ถ้าผู้ใดมักเบิ้ลก็สามสามสองสองเด้อครับ ฮานอยก็เบิ้ลดีดีครับ สองตัวจอครับ สามสอง สามหก สามห้า สามแปด สามเจ็ด สองหก สองห้า แล้วก็สองศูนย์ครับ บัดนี้มาเบิ่ง สามตัวเด่นครับ นี่สามสองศูนย์ หกสามสี่ เก้าสองห้า สี่สามห้า แล้วก็ แปดสามศูนย์ครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังในเด้อครับ บ่สามารถ แอดบ่สามารถการันตีว่ามันสิ เข้าทุกงวดครับ แต่ว่าก็ เข้าหลายอยู่ครับ เข้ามาหลายงวดอยู่ บ่ค่อยหลุดครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะครับที่เข้ามา บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับ ถ้าเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ ในเด้อครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมสิได้ลงมาให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง เพื่อมื้อนี้เฮงๆปังๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ